เคยสงสัยไหมว่าทำไมเดกุถึงสามารถเอาชนะชิการากิได้เพียงแค่ส่งต่อพลัง One for All ให้เขา คำตอบต้องย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของ All for One เลย สมัยที่ All for One ปกครองทุกอย่าง เขามอบอัตลักษณ์สะสมพลังให้กับน้องชาย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่เก็บสะสมพลังงานได้เรื่อยๆ แต่สิ่งที่ All for One ไม่รู้คือ น้องชายของเขามีพลังแอบแฝงอยู่แล้ว นั่นคือพลังส่งต่อ ที่สามารถถ่ายทอดพลังให้คนอื่นได้ เมื่อสองพลังนี้รวมกัน จึงเกิดเป็น One for All ขึ้นมา และทุกครั้งที่ถูกส่งต่อ พลังนี้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ผ่านแต่ละรุ่น จนถึงเดกุผู้ใช้รุ่นที่ 9 พลังได้เติบโตจนถึงจุดที่เดกุรับไหวแค่ประมาณ 45%เท่านั้น ไม่งั้นร่างกายจะพังทันที ดังนั้นในศึกสุดท้าย ตอนที่เดกุบังคับถ่ายทอดพลัง One for All ทั้งหมดเข้าไปในตัวชิการากิ พลังที่สะสมมานั้นรุนแรงเกินกว่าชิการากิจะควบคุมได้ ร่างกายของเขาไม่สามารถรับภาระของพลังหลายชั่วอายุคนได้เลย สุดท้ายพลังมหาศาลนั้นก็ทำให้เขาถูกฉีกออกจากภายในนำไปสู่จุดจบของ All for One อย่างแท้จริง